สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อคา พาเลาะได้ฤกษ์งามยามดีเนาะครับเนาะ ได้นำจักรยานยนต์ ที่เป็นพาหนะพามาขอโชคขอลาภ ครับปะครับ จะไปขอโชคขอลาภ กับอีพ่อปู่ เอานี่ครับอุปกรณ์ไปขอโชคนะครับเนาะ ยังไม่ทราบชื่อนะครับ เพิ่ง มาครั้งแรกนะครับผม นี่ครับ ผู้เดียวกับเทียมดีคือเขาแหละครับผม เอาใจสู้เสียอย่างไม่มีอะไรนะครับ ขอเพึงผ้าบารมีคุณศีลคุณธรรมอย่างเดียวนะครับเนาะ นี่พ่อคาพาเลาะขอโชคบ่ใครมีหมู่หรอกครับผม แต่ว่าหมู่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีอยู่ครับแต่ว่าหมู่มาขอโชคขอลาภ บ่มีครับ ไปชวนผู้ใดก็บ่มีผู้มักครับก็เลยมาคนเดียวนะครับผมนี่ครับ อยู่ถนนทางโค้งครับแต่กี้แต่ก่อนนั่นโอ้ยหมู่เพิ่นมาขอโชคครับ บ่แม่นว่า ของ สถานที่เพิ่นให้โชคให้ลาภจนว่าเพิ่น ได้สร้างศาลขึ้นแล้วครับผมแต่ว่าผม บ่ทันได้มาขอจักเที่ยครับผมนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเนาะมาคนเดียวด้วยนะครับผม บ่ฮู้ว่าชื่อศาลเพิ่นชื่อว่าจังได แต่ว่าอีพ่อคาพาเลาะ อุ้ย มันอย่างว่าโอ้พ่นครับพ่นพ่น พ่นปวกครับโอ้ยมาผู้เดียวแหละมันใจมันระแวงครับผม ใจระแวงนี่คือถนน ถนนราดยางชนบทนะครับผมเอาท่านผู้ชมครับเอาเอาใจซอยพ่อคาพาเลาะเด้อ ครับผมผุนครับศาลเอาเร่งเขาครับเร่งเขาเลย นะครับมาคนเดียวอยู่ตรงไหนครับผม โอ้ใครเนี่ยครับรถเพิ่นเที่ยวทางมาเรื่อยเนาะครับเนาะ ก็บรรเทาความกลัวลงได้บ้างแน่เนาะครับเนาะ คนเดียวกับเทียมที่เหมือนเดิมครับผมครับผม รถเพิ่นสัญจรไปมานะครับเนาะเอา ก็ ซอยเป็นกำลังอกกำลังใจได้ดีพอสมควรนะครับเนาะ ที่พ่อคาพาเลาะที่พาไปขอโชคครับผมมาคนเดียวเหมือนเดิมครับที่ไหนที่ไหนก็เหมือนคนเดียวเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าบ่มีหมู่มีพวกครับบ่มีผู้มักผู้ชอบครับแนวจังซี่ เออมีพ่อคาพาเลาะผู้เดียวนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่ง ว่าเพิ่นซื้อว่าจังไดเนาะครับเนาะโอ้โอ้ศาลนี่เคยมาครับ อ่าอาจารย์รุตัวนี้ นี่ครับศาลนี่เพิ่นถือโชคเพิ่นได้โชคได้ลาภด้วยครับเพิ่นก็เลยมาสร้างให้ นี่ครับตอนนั้นเพิ่นได้ โชคได้ลาภเนาะครับเนาะอ่า ปูอ่างปู อ่างว่างามพะนะท่านผู้ชมครับ อ่าปูอ่างว่างามนี่ครับผมท่านผู้ชมเอามาฮอดแล้ว บ่รอช้าครับผมอยู่อยู่อยู่นานไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเดียวกับเทียมรีบนะครับเอา มาฮอดแล้วที่จัดการ ขอโชคขอลาภนี่นะครับเนาะเอาเป็นกำลังอกกำลังใจเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนเดียวนะครับคนเดียวคนเดียวคนเดียวนะครับบ่มีผู้ชอบผู้มักน้ำดอกครับผู้ขา มาผู้เดียวนี่แหละครับผม เอาท่านผู้ชมครับ เอาเขียนเขียนคนเดียวขอรอนะครับเนาะ คุณผู้ชมครับ เอ้ย จะมาขอโชคกับพ่อปู่แล้วครับ ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับคนเดียวขอรอนะครับเนาะเอานี่อุปกรณ์ เอาปู่เอ้ยมาผู้เดียวเลยครับเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ อีพ่อคาพระมาคนเดียวขอรอครับผมมาคนเดียวขอรอครับไปใส่กับบ่มีผู้มักดอกผู้ บ่มีผู้ชอบผู้มักน้ำมักผู้เดียวตีพ่อคาพระนี่แหละครับผม แน่โอ้ยน้ำส้มนี่อยู่ นายน้ำส้มมาถวายปู่ด้วยนะครับเดี๋ยวจับสอบ ตกไม่ถูกเที่ยงแล้วนะครับเนาะปู่เนาะเอาอย่าตื่นอย่าถ่วงนะปู่เด้อมาคนเดียวเลยครับผม มาคนเดียวครับเอา ถูกเทียมไปใส่น้อยเนาะเทียมไปใส่น้อยวะ เอา แต่กี่แต่ก่อนก็เคยมาเพิ่งผ้าบารมีอยู่ครับ โอ้ย อ่าผู้คนมาสร้างศาลเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภน้ำปูอย่างละเพิ่นต้องค่อยได้สร้างเนาะ เอาอีพอข้าพระจะขายหนาขายตาเด้อปูเด้อ ย้ายขึ้นย้ายลงนะครับเอากงๆตรงๆเลยครับผม คนเดียวกับเทียมรีบนะครับผม เอา ปูเอ้ยที่ถวายน้ำก่อนนะครับเด้อ ถวายน้ำก่อนนะครับเอาถวายน้ำส่งปูก่อน เอาเด้อปูเด้อเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าพุ่มเจ้ายาเจ้าตายเจ้าทวดมานี่อีพ่อข้า ผ้าเลาะสิมาขอหวดสิไปนี่ครับวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมนี่ครับ อ่ามาขอตั้งหัวปีเนี่ยปู มันยังคอยตั้งหลักได้ครับงวดว่างหันก็ไปขอน้ำจุ่มกับย่อมใหญ่ปูเอ้ย ไปท่าแป้งให้เพิ่นครับ เห็นเลขหาเลขสี่เลขศูนย์ บาทนี้รัฐบาลเพิ่นผลคลอด เลขหาเลขศูนย์เลขสาม เออเอา อานี่ย่าให้เป็นที่เก่าเด้อครับเด้อปูเด้อเอาตรงๆเอานี่มั่งสุขะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนั่งอุปสมนั่งพุทธศาสนาชนะ ขอใส่น้ำ ดื่มนะครับผม ขอใส่น้ำดื่มปูเด้อเอา ที่เก่าคือหลังเด้อปูเด้อ จางซื้อสางเสียงเด้ออีโพค่าพระเรา จะได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ครับ เมื่อนี้พึ่งมา งวดนี้พึ่งมาขอเป็นครั้งแรกเนาะปูเนาะเอา คนเดียวกับเทียมรีบเหมือนเดิมนะครับบ่มีผู้มักน้ำแบบปู เออเอาผู้เดียวสู้มองเอาละครับผม เออผู้ ไปเห็นเด็กเห็นงานก็มีมูอยู่หรอกครับแต่ว่ามาขอโชคขอลาภบ่มี <laughs> บ่มีผู้มักน้ำมื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าล่ะครับปู เออมาผู้เดียวก็ย่าให้ผมขนชิงลูกเด้อ อ่า เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียน อ่าบูชาหน้าปูกัน มาผู้เดียวก็อย่าตื่นอย่าถ่วงนะปูเด้อผู้เดียวขอรอครับผม อ่าขนชิงก็ย่าให้ลูกเด้อครับเด้อ มาผู้เดียวคำคำเหมือนมือกับขนชิงลูกเนี่ยนะครับเนาะเอา หัวใจมันมักก็พามันสู้นะครับผมเอา อ่า หัวใจชอบหัวใจมากก็พาหัวใจสู้นะครับผมอ๋อจุดถูกให้พ่อปู่เด้อมึงเออปู่เอ้ย เจ้าปู่อ้างว่านะครับผมเอา มันมาเยี่ยมชมหอดทีหอดมองหอดสัน ที่อยู่อาศัยของพ่อปู่ เอาถึงจะเป็นคนเดียวแต่ก็ใจสู้ครับผม ใจสู้นะครับเหมือนนี่ที่ ไอ้ปูมันโดนบันดาล โอ้โอ้ ตาย หัวกระไดไปเคาะกันครับ ปูเอ้ย อย่าตีนอย่าถ่วงนะครับว่างหันก็โดนเข้าไปแล้วปักหนึ่งเลยอ่ะ <laughs> แห่งมากผู้เดียวปูเอ้ย เอา คนเดียวก็ไม่เป็นไร คุณพระคุณเจ้ารักสมรักษาคุณปู่คุณย่ารักสมรักษาเหมือนเดิมนะครับ อ่าคนทิ้งกับย่าให้ลูกเด้อครับเด้อ มาผู้เดียวครับผม มาคนเดียวขอรอครับ เอาเก้าหน้าเก้าหลังเด้อปูเด้อ เอาคือเก้าคือหลังครับผม เอา ไปเก้าหน้าเก้าหลังครับผม วังหันก็ไปขอน้ำเจ้าแม่พะย่อมใหญ่ปู เอออายุหลายร้อยปีนี่ดอกผมก็ไปขอนะครับ ไปท่าแป้งแต้งโตให้เพิ่นนั่นละ พอดีเพิ่นไปเห็นเลขห้าเลขสี่เลขศูนย์ครับ มันก็เลยรุ่นนี้ดอกว่าแต่ว่าสุดท้ายของคนมันมันกอดออกมาห้า แล้วก็ศูนย์แล้วก็สาม ผมผมมันห้าสี่แล้วก็ศูนย์ครับผม มันก็เลยไปคนละทิศคนละทางครับงวดนี้ที่มาขอปูไปแก้มือกันตัว เออถึงสิเป็นคนเดียวก็เทียมดีดแก้วาก็ด้วยใจโอ้แน่โอ้ยไปเอาแตะหมองเก่าไว้เนาะ หัวนี่ก็ได้ เจ้าว่ามันตำอยู่กับไปตำปูเอาปูเอานะปูเนาะเจ้าว่าแนวไหนดอกผมก็ได้ เอา หัวเดียวก็เทียมดีดปูเอ้ย เอาปรุงไว้ใช้ระบาดที่นี่เอา ปรุงไว้น้ำปูเนี่ยเนาะครับเนาะเอาปูเอ้ยอ่ะเดี๋ยวใส่ขันหนองใหม่ก่อนครับมันต้องคือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะอะอะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัจจพีคงค่าพระภูมิเทวาขอขมามิหังเด้อคำเดียวขอบูชาขอข้าละวะพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าผู้ตรัสรู้โดยพระองค์เองคำที่สองก็ขอข้าละวะเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวด อีพอปู่อ้างว่างามนี่ละอ่าคำที่สองคำที่สามก็ขอคารวะเทพเจ้าเราเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมนารายณ์นางนาธรณี ผู้รักษาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิแห่งนี้เนาะอีโปข้าพระเราะมุนีมาคนเดียวครับผมอ่ามาขอโชคขอรับเพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อปูเด้อเอา อย่าให้ผิดหวังพลาดหวังเด้อปูเด้องวดนี้ก็ได้ อ่าว่างันไอ้ไอ้ผมไปขอน้ำต้น อ่าเจ้าแม่พญามใหญ่อายุหลายร้อยปีปูแต่ว่าอัน มันบ่ตรงครับบ่กงมื้อนี้ปูต้องให้กงกงเด้อปูเด้อ อันนี้คือธูปครับนี่ อันนี้คือธูป ธูปเทียมสูบครับ แต่ว่า สิเอา ใส่หยังให้ปูได้คัดเรียกออกให้ อ่าผมจับเองปูต้องซอยได้ปูเด้อ ซอยจับซอยอยู่ซอยดึงใส่ให้ตัวแม่รัฐบาลได้ครับรัฐบาลไทย สลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับปู่วันที่สิบหกครับผม วันที่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เออ ขอตั้งหัวปีเนี่ยครับปู่เพราะว่าอย่างเพราะว่าอ่าเวลาไปหาคัดลอตเตอรี่มันก็สิคอยมีเวลาหา เออสามตัวบนสองตัวล่างครับปู่ นี่อยู่สองรางวัลเท่านั้นละ อ่าของรัฐบาลไทยเขาก็ได้ เมื่อนี้จังมาขอ คารวะบอกปู บอกเก้าเรากับสิปูแล้วนะเอา น้ำขอใส่ไปแล้วอันนี้ถูกผมขอถวายปูเป็นผมมีมองปักครับผมก็จะปรุงไว้กับดอกไม้แล้วครับเนาะ อ้าว นี่ผมบูชาหลวงปู่ปูแล้วก็จะเอาดอกไม้ใส่ ใส่นี่นะครับเนาะอ้าวปูเอ้ยอย่าถือสุมถือสาได้ห้าเทีย เออ อ่างานเขามาห้าเทียว่าถึงอกถือใจประการใดมาผู้เดียวครับผม ผู้เดียวขอรอคือเก้าบัตรที่นี่ผมมีจบถูกแล้วครับให้ปูนั่นบันดลบันดาล อันนี้มือข้างนี่ครับ มือข้างขวา หรือเสียมือข้างซ้าย ต้องล่องข้างซ้ายของเนาะครับนาปูเนาะสุเทียกับโจ๊กข้างขวาครับ ก็เป็นยังบุญอยู่คู่นี้ดอกปูแต่ว่ามันจะขึ้นลงได้ละหน่อยครับเอามือข้างขวาบัดที่นี่ผมจะล่องล่องมือข้างซ้ายเบิ่ง ฮาเทียหมันหมัน หมันกว่ากันเนาะครับเนาะเอามือนี้โอ้ยนี่ทูบครับทูบ ทูบนี่ครับทูบนี่ครับ คือจะได้ซองนี่ครับปูอ่าผมเอาใส่จานให้ปูเบิ่งก่อน นี่ธูปหลายได้ครับนี่ธูปอยู่นี่เพิ่น อ่าไอ้ปูบันดลบันดาลได้เด้อนี่ธูปอยู่นี่ครับธูป อ่าผมค้นค้นลงมาแล้วผมก็สิ ให้ปู ซอยหัวจิตปัญญาให้คิดพ่อคิดเห็น อ่าสลากรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะสลากกินแบ่งของคนนี่นี่ครับเห็นบ่หลายอยู่เลยครับปูเอาปูเรียกเบิ่งเด้อ ซอยจับซอยอ่าอ่า บันดลบันดาลให้จับถูกครับผม เอาเอาตัวนี้ลงมาไว้ก่อนครับผม นี่ปูครับถวายปูเป็นสิ่งสักการะบูชา อ่าเอา เอาจงรับจับเอาเด้อปูบัดที่นี่บัดเวลาผมจับถือทางซ้ายลองเบิ้งครับผม ถ้าเทียบเป็นยังบุญยังคุณเนาะครับเนาะ เอาเด้อปูเด้อเอา จับจับแล้วครับผมโอ้เออเออนั่นเดินออกมาเหรอเดินนี่บ่ปู คือเดินออกไว้เถอะ อันนี้แท้บ่ พอตมือสร้างจะได้เด่นไว้ออกรถโอ้ยสิเป็นตัวนี้แหละท่านผู้ชมครับ เอา ตัวนี้กับตัวนี้เนาะครับเนาะเอาสิจุดเลยครับบัดนี้ อ่ามันเดินออกมาแล้วก็เอาตัวเนาะครับเนาะเอา ท่านผู้ชมเชียร์เด้อเชียร์เด้อครับเด้อเชียร์เชียร์เชียร์ครับเชียร์เนี่ยว่าหันเศร้าเด่นปิ้งออกมาโหลดก่อนคนสิเป็นเพราะว่าปูคนไห้นะครับเดี๋ยวผมจุดก่อนครับผม มาท่านผู้ชมครับ ธูป กำลังใหม่ลงอยู่ครับผมเอา ก่อนธูปที่ใหม่ลงฮอด ตัวโชคตัวราบ ตัวที่เป็นหมากเป็นผล ตัวที่ได้ทุนได้ห้อนเนาะครับเนาะ ที่พ่อคาพาเลาะที่ขอถวาย ให้ผู้พิจารณาเบิ่งนี่ครับ ไม้ซิมซีตัวนี้มีรางวัลครบพอดีครับสิบไม้พอดี แต่ว่าที่พ่อคาพาเลาะพานบ่ฮู้ว่าไม้ใดเป็นไม้ใด ไม้ใด ตัวเลขใดที่เป็นตัวโชคตัวราบ สามตัวบนสองตัวล่างนั่นผมบ่ฮู้ครับ แต่ว่าผมสิ เสียงไม้ซิมซี่ล่อทาเลข ถูกเนาะครับเนาะที่ อีปู คงจะบรรลุบรรดาแล้วว่างานผมบ่มือเศร้าอยู่ใจจานเด่นปิ้งออกมาโหลด <laughs> เออเด่นออกมาผมก็คิดว่ามัน อ่าเป็น อ่าอีปปูแล้วอ่ามาโดนบันดาลแจ้งเด่นออกเนาะนี่ผมก็ที่ อ่าเขย่าไม้ซิมซี่ก็นะครับเนาะอ้าวปูเลยนี่นี่สิบไม้นะครับสามตัวบนสองตัวล่างแนวทางของรัฐบาลไทย อ่านี่อยู่นี่แหละครับนี่ผมครับผม อ่าครบพอดีครับครบรางวัลพอดีแต่ว่าบ่ฮู้ว่า เลขใดเป็นเลขใดเขาอยู่นี่นะผมก็เลยสิเสียงซิมซีร่องเบิงให้ปูมันโดนบันดาลเด้อครับเด้อเอา หนึ่งสองสามผมเขย่าแล้วครับผมเอา โอ้ยเอาออกมาหมดเด้อปูเด้อ เอาไม่เดียวครับผมเอางวดวันที่สิบหกครับ วันที่สิบหกเดือนกรกฎาคม เอาท่านผู้ชมครับเดือนกรกฎาคมวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเลขหมายเลขสี่ออกมาแล้วครับผมปูเอ้ยหมายเลขสี่ออกมาแล้วครับเอาเอาอีกไม่ที่สองมึงปูสิเป็นอหย่างสิเป็นเลขอะไรเอ่ยนะครับสามตัวบนของสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวล่างของสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางโปรดพิจารณาในการรับชมว่างานในเลขสี่ได้ปูเอาอีพอข้าพระเอาเอาอีกครับผมเอาไม้ที่สองครับแล้วพอออกไว้ได้ปูด้วยเอาตัวแมนครับเอาตัวแมนได้ครับว่าหันเราออกมาแล้วเลขสี่แต่ว่าไม่ต่อไปสิเป็นเลขหยังยากขึ้นยาลงนะปูด้วยเอาตรงๆครับเพราะว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยเงินหน่อยอ่าเอาออกมาละออกมาหลายหลายคูบ่ได้ขันเอาออกมาบ่แมนก็โอ้ยเกิดเรื่องแล้วครับพี่น้องเกิดเรื่องแล้วอีพอปูเอาออกมาอยู่แล้วครับผมเอาเนี่ยโอ้ยท่านผู้ชมว่าหันก็ได้เลขสี่บัดนี้เพิ่นได้เลขศูนย์อีพอค่าผ้าเราะงวดว่าหันก็ได้แต่ศูนย์กับสามถ้าเป็นส่วนมากงวดนี้วันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมหกสิบเจ็ดเขย่าว่างหันเป็นสี่บัดนี้เป็นศูนย์ครับเอาปูว่างหันเป็นสี่บัดนี้เป็นศูนย์อ่าเอาอีกไม่ที่เมื่อไรปูเป็นยังไงมื้อนี้จะว่าเอาหลายอย่างออกมันปนกันครับผมเอาอีกจักใหม่หนึ่งแล้วปูเนาะเอาสามตัวบนสองตัวล่างเด้อแนวทางของรัฐบาลครับสลากกินแบ่งของรัฐบาลอ่าเพื่อเป็นแนวทางโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะเอาเอาเอาตัวแมนได้ปูจะออกมาเลยหลายปูออกมาไว้หลายฮะเสียบ่แมนเบี้ยน้อยห้อยน้อยอ่าคันมันบ่แมนหรอโอ้ยปูเอ้ยเนาะอ๋อนั่นออกมาแล้วท่านผู้ชมครับแน่คือเป็นรัฐบาล <laughs> งวดแรกก็ได้สี่ไม่ได้ศูนย์มาเขย่าบานี่ก็ได้สี่เอาท่านผู้ชมคือว่าจังสันละบานี่เอาเอาพ่อเป็นยังไงก็เป็นสี่ว่างวดก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นสั้นก็ได้แต่เลขสามเลขศูนย์เลขเก้าเลขเจ็ดไปมองได้ก็ได้แต่เลขสามเลขศูนย์ส่วนมากกับเลขเก้าส่วนสองสารสามสารก็ได้ตอนนี้บัดงวดนี้หัวตาเริ่มต้นนี่นะครับปูมากะเยาอยู่ต่อหน้าปูเพิ่นได้สี่ได้ศูนย์ได้สี่เอาท่านผู้ชมครับมันว่าจังสันก็ว่าจังสันตัวเนาะครับเนาะไอ้ปูเนาะปูว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละครับผมเอาท่านผู้ชมไปรุ่นอ่าเลขทูปร่วมกันเมื่อไงบัดที่นี่ ท่านผู้ชมครับปะ เข้าไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ ที่พ่อคาพาเราะ ได้หยิบออกมาใส่จานแล้วกวนๆว่าที่หยิบเอาครับ แต่ว่าธูปดอกนี้เด่นปิ้งออกมาจากจานโดยว่าผมบ่ทันได้หยิบซ้ำครับ ก็เลยถือ อ่าเป็นความ คิดว่าน่าจะเป็นอีพอปู เจ้าปูเจ้ายาอยู่นี่แหละเจ้าตาเจ้าทวดอยู่นี่แหละเพิ่นขวกเคลียร์ถูกออกมาโดยว่าท่านได้จับครับปะ เขาไปลุ้นน้ำกันครับว่าเป็นตัวอะไรเอ่ยนะครับผม เอาท่านผู้ชมผมโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับเด้อ เอาเบิ่งไกลๆครับเลขธูปโอ๊ต วังหันนี้พอข้าผ้าเราะ เชียงใหม่ซิมซี ได้ซีแล้วก็มาเลขศูนย์แล้วก็มาเลขสี่ เอาธูปที่เด่นออกจากจานโดยว่าท่านตั้งใจว่าจะหยิบนั่น ก็มาเป็นเลขหยังล่ะพี่น้องมีศูนย์มีสี่มีศูนย์หรือมีสามนั่น นี่ครับพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อนี่คือเลขธูป ตรงกันกับเสียงใหม่ซิมซีท่านผู้ชมอีพอข้าผ้าเลาะก็สิเอาใหม่ซิมซีก็ได้ สี่แล้วก็กับศูนย์แล้วก็กับสี่อีตัวนี้ก็เป็นศูนย์กับสี่ ข้างบนเนี่ยสิเป็นสามหรือเป็นหกอีผมก็บ่ท่านเข้าใจหรือว่าสิเป็นศูนย์อีกก็บ่จักเอาท่านผู้ชมโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยวสักส่วนให้ด้วยกันประดันเอาโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจพ่อค้าพาเราเนี่ยด้วยครับเด้อเอา นี่แหละงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพึ่งออกมาหาโชคหาลาภครับ เป็นครั้งแรกครับจากพ่อปู่นะครับเอาท่านผู้ชมครับวันนี้ขอยุติในการขอโชคขอลาภแต่เพียงแค่นี้ครับเอวังกรณีโดยประการราชนีปู่เอ้ย เอา อ่าตามวาเนาะครับเนาะเอา